สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกลุ่มแถวบางใหญ่นะครับสำหรับนักสะสมคันเบ็ดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าน้าแกนี่จะเก็บอะไรบ้างนะครับผมก็ขออนุญาตแกแล้วล่ะ เดี๋ยวไปขอถ่ายทำในส่วนของการเก็บสะสมแล้วก็ที่มาที่ไปในการเก็บสะสมนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอขับรถไปก่อนเนาะ มา ครับก็วันนี้ก็จะมาบุกกรุนะครับแถวบางบัวทองนะครับของน้าฉุยแซ่ตั้งนะครับหรือพี่ฉุยของเราไปเดี๋ยวไปดูกรุกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ก็มาดูในส่วนของห้องอีกห้องหนึ่งนะครับในส่วนของคันที่เก็บไว้จริงๆไม่ได้ใช้งานนะครับ ครับก็จะอยู่ในส่วนอีกห้องหนึ่งเนาะขอบุกถึงรังเลยนะครับ นี่ก็คือในส่วนของเงือกยี่สิบปีนะครับอ่าท่านจะเก็บเงือกยี่สิบปีไว้เยอะเหมือนกันป้ายห้อยนะครับ นี่ป้ายห้อยป้ายห้อยนะครับ number เก้าสี่นะครับสี่สองแล้วก็ ศูนย์หกหก ศูนย์สี่สี่นะครับก็ในส่วนของเงือก limited นะครับนี่ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรุ่นแรกในส่วนของ limited ตรงนี้ ซูมมาปึ๊บ แล้วก็เงือกยี่สิบเอ็ดปีนะครับ number อยู่ที่ หนึ่งสี่ชัดไหมนะกล้องมองไม่ค่อยชัดขอโทษทีนะครับ ครั้งแรกเนาะ แล้วก็สปินยี่สิบปีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของบิ๊กเกม ป้ายยังห้อยอยู่เลยนะครับอยู่ที่สามห้าซื้อมาเก็บไว้อยู่ <laughs> ต้องชอบจริงนะฮะไม่ได้ใช้เลยนี่ก็ยี่สิบปีเหมือนกันยี่สิบปีมีกี่คันนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับมีหกคันหลักๆก็จะเป็นเบสสี่คันนะครับ เบอร์สามสี่สามหกนะครับ ในส่วนของตัวนี้เองจะเป็นในส่วนของ Eagle จี ที ไหนเอ่ย จี ที นี่ ครับเข้าสู่เบิร์กเล่แดงทองย้อนยุคนะครับ ดูได้จากตรงไหนนี่รีซีทเลยครับย้อนยุค แดงส้มเหลืองอันนี้ย้อนยุคนี่ก็ได้มาจากผมนะเมื่อก่อนเนี่ย ในเปลือกเลย ก็จะมีทั้งแต่แดงส้มเหลือง นี่นะครับแดงเหลืองเงิน นะครับแล้วก็ย้อนยุคตัวแดงส้มเหลืองสปิน นะครับ นี่ฝาทองสภาพร้อยเลยนะครับท่านก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะแล้วก็เงือกทองรุ่นแรกนะครับ มีสภาพใช้งานเนาะ อ่าน้ำตาลทองนะครับแล้วก็แดงทองทั้งสองคู่สภาพในเปลือกเหมือนกันนะครับตัวย้อนยุค อ่าไม่ได้ใช้เลยนะครับซื้อมายังไงก็อยู่อย่างนั้นอ่าเราหันมาดูคันรุ่นเก่าๆบ้างนะครับเนี่ยในส่วนของเบิร์กเล่ สายฟ้านะครับ รุ่นแรกต้องเป็นไกด์ทองนะครับนี่ ขาไกด์ต้องเป็นสีทอง ตรงนี้ แล้วก็เงือกก่อนสองพันสิบ Eagle G I H H H M X อ่า H M G นะครับขอโทษที <laughs> นี่แกยังเก็บดูเลยครับโอ้โหความเก็บของแก <laughs> โอ้พี่ไม่แกะเลยนะพี่ <laughs> สิบปีที่รู้จักกันมานะครับ ก็ซื้อมาตั้งแต่ยุคนั้นไล่ซื้อเก็บไว้นะครับตั้งแต่ปีห้าสี่ห้าห้าเนาะพี่เนาะช่วงนั้นหลังนั้นก่อนก่อนห้าสี่ปะ
ก่อนห้าสี่
ก่อนห้าสี่เนาะที่เรารู้จักกันแล้วก็ไปตกปลากันด้วยกันที่บอกนันแกะกันครับ แล้วก็ไปนั่งแล้วก็ไปตกกับน้องที่อยุธยานะครับเบิร์กเล่เซเซอร์นะครับ weight แข็ง สภาพยังในเปลือกอยู่เลย น้ำตาลทองตัวนี้ก็จะเป็นสปินนะ มาดูในส่วนของไนฮอคนะครับ เมื่อก่อนก็ดังนะไนฮอคเคยวิ่งไปถึง สี่พัน เหมือนกันนะ ส่วน เอช เอ็ม เอ็กซ์ ก็เหมือนกัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ย นี่เมื่อก่อนปลาบอต้องนี่เลยนะครับ ซีรีส์วันแต่ตัวนี้ตัวหนังสือไม่มีนะ เรามาดูในส่วนของเงือก weight บนกันนะครับ weight บน ครับ ผมแกะพลาสติกไอ้แกะไอ้หนังยางออกแล้ว <laughs> แกะเก็บไว้แล้วโอ้โห นี่รีซีทในส่วนของป้ายทองนะ แล้วก็เงือกที่เป็นเงือกที่ออกมาและผลิตออกมาน้อยนะครับ ก็ Big Game Top Series ที่เป็นลายผ้าตาใหญ่นะครับ ไกด์ทอง ในส่วนของไกด์ทอง มองเห็นไหมอ่ะตัวนี้หายากนะโอ้ราคาก็เอาเรื่องกันนะครับผมรุ่นใหม่เป็นคันที่แพงนะครับ รองลงมาจากไอมีคันสองรายการที่แพงก็จะมีในส่วนของ limited กับ อ่าไอตัวนี้แหละเงือกลายผ้าตาใหญ่ที่แพงนะพี่ตอนนี้
ใช่คันนี้ที่แกะแล้วไม่ซื้อ
ใช่ใช่แนะนำไม่ซื้อแล้วเก็บไว้เลยมันแพงจริงนะครับช่วงนี้ก็แพงจริงๆนะเมื่อก่อนแค่
ซื้อพวก ซื้อ ซื้อพวกนี้ไม่ได้แบบซื้อพวกอะไร
ครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะเมื่อก่อนพี่ซื้อมาเท่าไหร่
อืม
จำได้ไหม
ห้าพันห้าหรือไงเนี่ย
อ่า ตอนนี้ก็เกินแล้วนะครับ ราคาเกินไปแล้วครับผม
คันคันนู้นสี่พันห้า
คันไหนไอ้นี่เหรอ
คันนี้ไม่ได้สี่พันห้า
คัน limited อยู่ไหนเนาะ
สี่พันห้า
limited
ตัวนี้หกใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า ตัวนี้แหละนี่เมื่อก่อนสี่พันห้านะครับมือหนึ่ง
สี่พันห้า ห้าพันห้า
ตัวนี้ห้าพันห้าเนาะในส่วนของตัวนี้ครับ
ไม่ได้
ตอนนี้ก็วิ่งไปไกลแล้วนะครับส่วนราคาเดี๋ยวไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งราคากลางเนาะ นี่ในส่วนของเงือกเงาไอ้เงือกคนอวบนะครับริ้วใหญ่สปินสิบนะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยนะแกเก็บไว้ดีจริงๆนะครับ ดีดีจนแกไม่แกะครับเห็นไหม โอ้หนังยางเต็มเลยเนี่ย หนังยางเนี่ยเหนียวหมดแล้วครับผมแกะให้เลยเนาะอ่า มาดูต่อเนาะ ในส่วนของปลาบึกนะครับ มีทั้งหมดสองซีรีส์จะเป็นรุ่นสองปลาบึกในส่วนของปลาบึก บึกเหลืองนะครับ แล้วก็บึกเหลืองเหมือนกันนะครับ ท้องก็จะขาวกว่านิดนึง ในส่วนของซีรีส์บึกจะเป็นรุ่นเก่าส่วนมากจะเป็นคันเดิมๆนะ อ่าที่ที่แกเก็บอ่ะดูสังเกตได้ก็ได้ในส่วนของตูดเนาะต่อมานะครับ นี่คันนี้หายากนะครับ คันนี้เดิมแน่นอนนะครับ สายฟ้ายังอยู่เลย Big Game สองพันสาม ซีรีส์ของอ่า Big Game Top Series เหมือนกันนะครับ แต่ weight จะอ่อนกว่าเนาะอ่อนกว่าเงือกหน่อยนึง weight ก็อยู่ที่เจ็ดสิบเอ้ย weight เท่ากันนี่หว่าเจ็ดสิบร้อยสี่สิบนะครับ มามาดูในส่วนของเก้าแปดคันนี้ก็สวยนะครับแต่อย่างว่าเนาะแกไม่ได้ทำความสะอาดนะครับหนังหนังยางยังอยู่อยู่เลย เก็บซื้อมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมช่วงนั้นกำลังไล่เก็บเลยแต่เพราะว่าปีปีห้าสี่ราคา
ห้าห้าสี่ห้าสามห้าสี่
ราคาคันมันยังไม่แพงเนาะใช่ไหม
อย่างนี้ตัวที่แพงไหมต้องเข้าแปดแพงไหม
เมื่อก่อนตอนนั้นพี่ได้มาเท่าไหร่เก้าแปดเนี่ย
ได้มา
ตัวเดิมด้วยนะครับ
เจ็ดพันห้า
เนี่ยเมื่อก่อนเก้าแปดเจ็ดพันห้านะครับ เคยวิ่งสูงสุดไปเท่าไหร่หมื่นห้าห้าปะตอนนี้หมื่นหกพันนะครับ อืมตอนนี้ก็ drop มาหมื่นสองห้าเนาะหมื่นสามห้าราคาประมาณนี้ อ่ามาดูนะครับในส่วนของซีรีส์บิ๊กเกมหนึ่งเก้าเก้า Limited นะครับไกด์ทอง นี่เบสไกด์ทองแกะยางหน่อย <laughs> ยางอุ้ยผมนึกปีจริงๆเลยเนี่ยดูนี่หนังยางยังอยู่เลยเนี่ย
เอกสามพัน
อ่าตอนนี้ก็ได้มาจากนายเอกสยาม Fishing สามพันนะครับนี่เก็บนายเอกเก็บไว้ยังอยู่นะครับนายเอกนะครับได้มาเท่าไหร่นะตอนนั้นหมื่นสองห้าบอก
ห้าหมื่นเดียวเอกหมื่นเดียว
หมื่นเดียวนะครับหมื่นหมื่นเดียวเนาะช่วงนั้นครับ
หมื่นเดียวครับส่งให้ก่อนเลย
น่าเครดิตนายเอกสุดยอดอยู่แล้วนะครับในส่วนของ
ของไม่
อ่าบิ๊กเกมหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับที่เขาเรียกกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อเขียวเนาะตอนนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
ได้มาหมื่นสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อยนะครับราคาก็หลักสองนะครับอืมบอกไว้ก่อนเลยจุกๆไม่เคยใช้ตัวหนังสือครบครบ
ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้
เวทอยู่ไหม อยากจะพูดเลยโม้หน่อย เวทหรือว่าตัวหนังสือใส่ต้องซื้อกล้องใหม่แล้วพี่เอาไปถ่ายทำบุกรุ <laughs> อันนี้ปลาบึกก็ได้มาจากผมเหมือนกันนะครับผมนี่ปลาบึกจะมีสองซีรีส์เนาะ บึกขาวแล้วก็บึกเหลืองนะครับปลาบึกขาวก็จะอยู่นี่สองคันเบสิกเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี่มาดูมุมไกลๆหน่อย นะครับ สวยงามอลังตา อือวันนี้ก็ต้อง เออพี่พี่ขอขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งแรงบันดาลใจในการเก็บนะครับ ไม่มีมีมีแรงบันดาลใจมาจากไหนถึงมาเริ่มเก็บคันเบ็ดนะครับตรงนี้
ก็เคยใช้มาก่อน
อ๋อ เราเคยใช้มันเคยตกมาก่อนเนาะ
เคยใช้เบอร์เล่รุ่นแรก
ครับ
มีฟ้าเขียวแล้วก็น้ำตาลไอ้น้ำตาล
ครับเราก็ประทับใจเนาะตัวนี้
ใช่
ก็เลยเกิดการประทับใจก็เลยมา
ก็หาไปหาไป
มา หาไปเก็บไปในช่วงนั้นก็รู้จักแกะด้วยแกะก็ป้ายยาเต็มๆเลยนะครับ
อันนี้มาเป็นครั้งที่สาม
ครับ อันนี้อันนี้อะไรนะครับผมอีกรอบหนึ่ง
กลับมาซื้อครั้งที่สามแล้ว
อ่าเข้ามาซื้อครั้งที่สามนะครับ
เลิกเลิกมาสองครั้งแล้วเลิกสองครั้ง
อ๋อเลิกตกมาสองครั้งจริงๆคันเบ็ดไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังอยู่ที่บ้านอีกนะ
ปีนี้ก็
อ่าอยู่อยู่ที่ไหนบ้างเอ่ย
วัตถุดิบ
guideline หน่อย guideline หน่อยอุตรดิตถ์นะครับประมาณกี่คันนะครับ
ใช่ ประมาณสิบห้าคัน
คันพวกนั้นเก่าๆเหมือนกันเนาะ
ก็รุ่นเนี่ยรุ่นเนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
รุ่นอายุ
อืมไม่ได้มีแค่ในบางบัวทองนะครับแล้วก็อีกมีที่ไหม
อยู่ที่บ้านริมน้ำเจ้าพระยา
นี่ริมน้ำเจ้าพระยา
อีกสิบคัน
โอ้โห เป็นไง
ฝากบ้านเพื่อนมันเพื่อนผมไป
นะอ่าเก็บไว้เป็นเป็นรุ่นอะไรเหมือนกันนะครับ
เป็น เบิร์กเล่ เทเซอร์เฟกอ่อนแล้วก็เป็น โลเม
ครับครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็น ไนท์ฮอค
อ๋อเป็น Nighthawk เป็น Loomis แล้วก็ Berkley นะครับพวกเซเซอร์พวกต่างๆนะครับก็อยู่ในราคาของคันกระแสทั้งหมดนะครับแต่กระแสก็อย่างว่าเนาะมีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นธรรมดานะครับตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ ครับแต่
อันนี้ไม่ขายเลย
อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมที่ผมที่ผมก่อนมาถ่ายทำนี่ผมต้องบอกก่อนว่าท่านไม่ขายนะครับ
ไม่ขาย
ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเข้ามาเข้ามาคุยกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ขายทั้งหมดเลย นะครับท่านก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าเนาะคนเก็บก็คือคนเก็บนะครับ ส่วนผมเองคนขาย <laughs> ผมใช่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจีบตัวนี้เลยเอากลับบ้านเนี่ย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 สองพันสามเนี่ย แย่แย่แย่
อันนี้ อันนี้ได้มาจากน่าน
ได้มาจากนั้นได้เท่าไหร่ครับแพงไหมสองพันสาม
ต้องดูราคาน่านมันลงลงราคาไว้
อ๋อ ครับ ครับท่านเก็บราคาว่าท่านเก็บอะไรไว้อยู่นะครับ
วันเดือนปีซื้อมีหมด
นี่ได้มาจากใครก็รู้กันหมดนะครับดังนั้นไม่อยู่กับแกนะครับไม่อยู่กับท่านเนี่ย ตรงนี้เองไม่ต้องกลัวนะครับผมคันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับขนาดหนังยางยังอยู่เลยเมื่อกี้ครับ <laughs> หนังยางนะให้มานี่ยังอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมผมต้องมานั่งแกะให้เขากลัวคันมันคันมันโดนความร้อนเนาะ มีมีโอกาสนะครับก็มาเรียงคันให้ใหม่นะครับอันนี้คือคันเก็บสะสมจริงๆนะครับ อ่าเผื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บสะสมนะครับเผื่อใครสนใจ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะในการเก็บสะสมคันแล้วก็บุกมาถึงในส่วนของกรุบางทองไอ้ กรุที่ไหนนะพี่บางบัวทองอ่าครับผม ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์คุยก็ได้ครับในส่วนของอ่าน้าฉุยเนาะอ่า หรือพี่ฉุยพี่ฉุยใช้ตังเนาะครับในส่วนของ Facebook ก็เข้าไปทักทายได้แต่ห้ามห้ามจีบคันนะครับเพราะว่าในส่วนของแกเองไม่ให้นะครับอ่า ก็ไม่อ่าท่านเก็บหน้าดินก็จริงนะครับแต่ไม่ได้เก็บในแต่แต่ไม่ได้ตกนะครับจะส่วนมากจะตกทะเลกันเรามาดูคันทะเลของท่านนะครับ
นะ
นี่เดี๋ยวเราแป๊บหนึงนะครับใช้ไฟก่อน ส่วนทะเลบอกจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้จักนะ รู้จักแต่รอกนะครับเนี่ยสเตล่านะครับในส่วนของเบอร์เท่าไหร่เอ่ย
เออสองหมื่น
สองหมื่น เอส ดับเบิลยู นะครับแล้วก็เบอร์ห้าพันนะครับ
เอ ดับเบิลยู
ราคาเท่าไหร่พี่
พีพี จี
เมื่อก่อน
อันนี้ได้มาหมื่นเกือบหมื่นน่าจะหมื่นแปด
หมื่นแปดนะครับตัวนี้
อันนี้สองหมื่นแปด
อือหือ
จากญี่ปุ่นอันนี้ของตะเท่า
ของราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าไอ้ไคโด
ไข่โดแพงไหม
ห้าพัน เอส ดับเบิลยู
นี่ไง
ใช้ออกทะเลสำรอง
ครับรอกรอกฉุกเฉินนะครับผมอืมรอกฉุกเฉิน
สเตล นี่ก็เป็น
ได้เลยครับมีอะไรบ้างเอ่ยมามามาเลย
อันนี้ ก็เอาไปลาก ลากปะโอ
ลากปะโอ
อันนี้
อันนี้อะไร
ดูมิ
จิก power jig เหรอ
อัน ลองเช็ค
power jig ได้มาแพงไหมครับ
ขาย อันนี้จำราคาไม่ต้องดูในในในคอม
ในคอมเนาะเอาที่ราคาจำได้นะครับ
อันนี้ ยามากะอันนี้หมื่นห้าพัน
โอ้โหหมื่นห้าพัน
บูไอเปอร์
เงินเดือนผมทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ
อันนี้ปลาไหลตกเล่น
อันนี้คันบาเน็ตโนเนมเนาะไว้ตกเล่นๆนะครับ
อันนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้อ่า เดี๋ยวนี้อ่าอะไรนะคาร์เพนเตอร์
ครับได้มาเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามหมื่น
โอ้โหมือสองหรือมือหนึ่งครับเนี่ย
หรือสอง
โอ้โหจุกแล้วครับมือหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่พอพอพอจะรู้ไหมครับ
มือหนึ่งมันก็ไม่แพงแต่มันหาไม่ได้
อ๋อปัญหาคือมันมีน้อยละครับมันก็เหมือนคันหน้าดินเลยเนาะตอนนี้เอออันนี้
อืม อันนี้ วันนี้ได้มาสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสี่เงี้ย
โอ้โห ข้างล่างก็เป็นแสนแล้วนะครับนี่ซีเซอร์ยังหลงอยู่นะครับอันนี้เบ็ดอ่อนหรือเบ็ดแข็งในเปลือกเลยนะครับ
เปลือก เบ็ดอ่อนนี่เบ็ดอ่อน
เบ็ดอ่อนอือหือสุดมากครับ
เบ็ดอ่อน ตอนนี้ก็สองหมื่นสอง
อันนี้สองหมื่นสองของอะไรครับนี่
ของซีซีแม็ก
ซีแม็กเหมือนกันนะครับ
โต้
ตัวนี้
ก็ซีแม็กก็
นี่
อัดบึกอัดบึก
ท่านชอบซีแม็กนะครับ ครับอันนี้จะเป็นคัน no name ธรรมดานะครับอ่านี่
มัน มันฟังอันนี้ตกกุ้ง
เนี่ยไว้ตกกุ้งเล่นๆไว้กินเหล้าริมแม่น้ำนี่ท่านตีเหยียบปลอมนะครับ
อันนี้ อันนี้ไอ้อะไรนะ เซนวิก
เป็นอีกตัวไหนเอ่ย
เซนวิกตัว
โอ เอ วี นะครับเทคหน้า
ที่
เอ วี นี่ของดีๆก็มีอยู่นะครับโอ้ยขอโทษที เก็บไว้ใช้งานเนาะอ่าส่วนมากก็ถ้าก็ไม่มีเวลาตกหรอกครับผมก็หลักๆก็เนอกงานก็เยอะเหมือนกัน
เออ จุฬาอยู่ นั่นโลก
<laughs> ป่าเดี๋ยวไปดูรอกกันนะครับ นี่รอกก็ซื้อมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ รอกเองก็จะมีหลายๆแบรนด์เนาะทั้งอาบู
เก็บ ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ซื้อมายังไงขึ้นสายได้มามือสองจากไทยก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้
อันนี้มือหนึ่งนะตัวสีสีม่วงมือหนึ่งครับ
ได้มามือหนึ่งบอก โอ้โห แต่ขึ้นฉายไปนะ
นี่มือหนึ่ง มือหนึ่งครับกล่องมีอยู่ไม่เคยใช้
ใช้ไหม ไม่เคยใช้นะครับ
คือใช้ไม่เป็น
นั่นไง
ตีละฟู
เก็บเลยขึ้นสายไปคือ
อาจจะใช้ใช้หัดใช้ตัวนี้
หักเอาหักตีนี้
ไอ้สองตัวนี้หัดตีตัวนี้สองตัวนี้หัดตีตีละฟู
ตีเลยฟูเลยไม่เอา
ฟูฟูลูกไม้
ถอดใจเลย
มันพอใจเลย
<laughs> อ่าสปินนะครับ
อันนี้ก็เก็บไม่ใช้แล้ว
เก็บเหมือนกันไม่ได้ใช้ครับส่วนมากก็
เครื่องมันปนเครื่องเลย
อ่าท่านจะออกทะเลนะบอกตรงๆนะครับ
โอเค
ว่าออกทะเลนี่นะครับชุดออกทะเลนะครับ
โอเค เนี่ยเก็บหมดแล้วนี่เก็บหมดแล้ว
ดังนั้นพวกนี้ในการเก็บเข้าตู้นี้คือเก็บเลยนะครับ
เก็บเลยครับ
ล็อกกุญแจไว้อย่างดีนะครับเผื่อใครมาจีบก็อย่าหวังนะครับเพราะกุญแจอยู่นี่
เก็บเลย ดู ดูดูดูหมอบเถอะ
อือหือทะเลจริงๆโอ้โหเป็นราเลยนะเป็นเป็นเกลือเนาะ
อันนี้ไม่ใช้เลย เกลือไม่ได้ออกเลยนะ
ขี้เกลือ ออกไหมไม่ออกบอกทำไมมันมันเป็นอย่างนั้น
ไม่ออกตัวนี้ไม่ชุดนี้ไม่ได้ออกเลย ที่ออกชุดล่างนี่ออกทะเลชุดล่าง
อ๋อ
ออกครั้งสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนเป็น เตลล่า
เป็นอัปเกรดแล้ว
เป็นเตลล่าเลยเลิกเลย
อัปเกรดเลยอ๋อ
คือใช้แล้วไม่ work
นี่เป็นไงใช้ไม่ work เราก็ต้องอัปเกรดนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวล็อกให้ท่านก่อนนะครับนี่กุญแจยังมีนะครับอย่าหวังว่าเมาแล้วได้นะครับไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเควันนี้ก็เสร็จไปเพียงเท่านี้เนาะในการบุกรุบางบัวทองของเรานะครับวันนี้ก็กี่ทุ่มแล้วนี่
กินเหล้าไหม
ไม่ไม่ไม่เอาเลยครับผมขอบคุณมากครับประมาณสองทุ่มเนาะก็ นะครับในส่วนของ Facebook นะฉุยแช่ตั้งนะครับสามารถคุยกันได้เนาะตรงนี้แต่ท่านไม่ขายนะบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครจะมาจีบมามามาจีบจีบไม่ได้นะครับแต่จีบกินเหล้าได้โอเค
เรามีอยู่เราไม่อยู่
เหล้าไม่อยู่นะนะนะ
เราคุยเลยใช่
โอเค
ที่เมา
นะ เอาไว้กินเหล้าเป็นลังเลยนะครับ โอเคป้าก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคขอบคุณครับ